เด็ดปฏิทินจีน งวด 16 พฤศจิกายน 2564 งวดนี้เป๊ะหรือเปล่า เดี๋ยวเรามารอชมนะครับ งวดที่ผมแปลได้ตัวเลขแบบนี้ครับ 56 กับ 59 ผมสงสัยแต่เลข 59 แหละ 59 95 เนี่ย แต่ว่า งวดวันที่ 16 มันออก 95 ผมก็เลยแปลเป็นตัวเลข 59 ดีกว่า เผื่อจะถูกครับ 56 กับ 59 เนี่ยผมชอบเลขนี้เลย ใครที่ชอบตามได้นะครับ เลขท้าย 2 ตัวอันนี้ครับ แล้วผมก็จะมา เดี๋ยวการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลก็จะปรากฏให้ดูในโทรทัศน์นะครับ หรือจะดูในโทรศัพท์ก็ได้ ตามที่คนชอบนะ วิทยุก็ฟังก็ได้ครับ แต่เราต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ